ปิดกระจกไว้บอสบอสต้องเปิด ตากแดดอยู่นั่นแหละ
ฮัลโหลพี่ยังไม่กดส่งใจฟู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยใครวะเนี่ย
เย้
เพลงไหนรูปบอสรูปนั่นไหมรูปไหม
ท่านถ่ายอยู่ถ่ายแล้ว
เตอร์พี่มีโบเก้ให้น้องเตอร์
ไอพี่
อ่ะโบเก้โบเก้
จัดไปพี่
เย้ โบเก้ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปถ่ายอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แวะอเมซอน โดบสักหน่อยครับ ไม่โดบไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ดี ถึงแล้วนะฮะราชภัฏ
นี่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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายสาวนะครับ
ฝากเพจ
เพจทากับนมฮะฝากด้วยนะโอ้ย
ใช้เลนอะไรบ้างครับ
โอ้ยไม่กล้าโชว์เลนครับกลัว
ไว้สามห้าแล้วก็ห้าสิบนะครับ
ใช้เลนแปดห้าปวดแขนมากครับผม อย่าหาใช้ครับ
ห้าแปดครับ
เยสเรียกกลับบ่สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นหมดแล้ว ไม่มีภาพ
โคตรรอ
แบตมากเลยว่าแบบ
สอง
ไปเยอะมีการหันหลังมาเยอะๆว่ากูได้แล้วอีก กูตาย
มาแล้วอาปากของพี่นายอยู่ใน
อามไปไหนวะ อามยังมา
ท่านถ่ายอยู่ถ่ายแล้วนี่หยังถ่าย
ต้องในลงสอง
โอ้มีแต่มหาเศรษฐีเด้ออยู่แถวเฮ้ย
เลนเล็กๆเบา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็กๆเบา
โอ้นี่เล็กเลยเบาๆเนี่ยราคาก็เบาๆเองเนี่ยสั้นๆเล็กๆเอง
มาสิบหนึ่งจุดสองครับ หนึ่งจุดสอง ให้ฉันได้ถ่ายหน่อย เอายืนตรงนี้ก็ได้ หลบท่อหน่อยก็หันมาใช่หันหันอีก โอเคข้างซ้ายยกขึ้น ใช่ทำก้มหน้านะ นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอาแบบจับนิ้วได้อย่างนี้ อ่าใช่ feel แบบเขินๆอะไรเงี้ยใช่ เออติดท่อ <laughs> ทีนี้ เออหันตรงมุมอย่างนี้ ฉีกขาวเอออย่างเงี้ยเท้าข้างนี้เอาเหยียด อ่าใช่ใช่หนึ่งสองสามหันมองกล้อง สอง สองสาม เอาอย่างนี้ ยืดสองมือเออแล้วหัน อ่าใช่ใช่เอียงหัวทางนี้แหละหนึ่งสองสาม เต็มตัวนะหนึ่งสองสาม อ่ะครึ่งตัวหนึ่งสอง บังไว้ให้ บังไว้ให้
บังไว้หรือพี่ถ่ายคลิป
พร้อมพร้อมพร้อม หนึ่งเออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยืนตรงนี้ เอาหันหันหลังกลับมาอย่างเงี้ย เออหลังหลัง
ฮัลโหลพี่ยังไม่กดส่งใจฟูแล้ว
It Friday sixty speed right here. It's Friday secret city right.
เย็ดเค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยใครวันนี้
เสียดเสียดอะไรครับ
แสนแปดครับ
เยสแบบสุลต่านนะ เทพน่ะแบบเทพอ่ะ
พี่มีโบเก้ให้น้องเตอร์
ไอพี่
อ่ะโบเก้โบเก้
จัดไปพี่
อุ้ยไม่สวยว่ะ
ออกไปกินข้าว
นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ครบทุกคน
ปุ่นข้างในอีก
ข้าว
เราจะไปกินลาบ
ลาบไว้
ซาซิมิสวัสดีครับผมพี่จองข้องแรงนะครับได้เลยครับขอเสียงหนุ่มแอฟริกันข้างหลังนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไห่ไห่
เฮ้ย
ไห่
It's red for see the friend 晚上买哪个买谁
โอ้
也要那什么呀？
ยังได้เสียเสียยังไงยังไงรูปบอสรูปนั่นไหม
นี่พี่กินกุ้งไม่ได้เลย
พี่เต๋ามาพี่เต๋ายำยำยกดำ
แบบใด
กินได้ไปด้วยสวัสดีครับผมมากิน
ตอนนี้เรารออะไรครับ
ตอนนี้อ่ารอน้องๆตั้งแถวอยู่นะครับผม
จักหรอ
หกห้า โอเค สองสาม สวยสองสาม แม่กอดหน่อย กอดกอด ใช่ครับ สองสาม สองสาม กอดอก สองสาม มีจมพอ สองสาม มายืนอย่างนี้ สาม
เอาหลันลักของมันเอามันคือย้อนแสง
หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม สองสาม
เอาอดเอาสามปี รู้ขึ้นกับการน้องแค่
มุมนี้แหละงาม เอายืนซ้อนกันหันฝั่งนี้หันหน้าไปทางนี้ครับ อ่าใช่ฝั่งนี้หันไปทางนี้ ยืนซ้อนซ้อนไหล่กันใช่ โอเคครับ สองสาม ผู้หญิงอย่างนี้ เห็นเขียวพ่อม
เห็นบ่เห็นบ่ สวยมาก
ขับเอว
แม่แม่ บ้านแม่ให้ให้ด้วย บอกว่าบ่ให้บ่ให้แต่ว่า
ตัวนี้เข้ามาอยู่ข้างใน นั่งเลย ใช่ สองสามมองกล้องอ่ะ สองสาม ขาขึ้นอย่างนี้ อ่าใช่ สองมือ สองสาม นั่งฝั่งนี้แล้วหันหน้าออกมาทางนี้ สีขาวเยอะๆหนึ่งสองสาม สองสาม ค่อยขา ใช่ สองสาม อ่ะหันหน้าไปทางนู้น อ่ะทีนี้ เดินแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ โอเคหนึ่งสองสามไป โอเคสวย สวยแล้ว สอบพิงใช่ จับนิ้วตัวเอง อ่าสองสาม สอง เดี๋ยวนะ นั่งได้ไหมกับยองยองอย่างเงี้ยนี่นี่ ไม่เอา สองสาม สองสาม เอามือข้างหนึ่งวางไว้หน้าตักอ่าได้ สอง ยิ้มแล้วมองไป โอเค ตรงมุมนี้ ปั๊บเท่ๆหันกลับมา อืม สองสาม อ่ะเดินไปอย่างงี้ อ่ะดีสองสาม โอเค คอมแอร์ ตรงกลางนี่ตรงกลาง มือข้างขวาจับคอ ขวาจับคอใช่ อ่าอย่างนี้แหละ สองสาม ครึ่งตัวนะหนึ่งสอง ขึ้นนั่งได้ไหม เฮ้ยว่าหัก เอาขึ้นมาหลายปีแล้ว <laughs> เออ เอามือข้างข้างไหนดีวะข้างสักข้างหนึ่งเอาวางไปข้างหลังอ่าอย่างนี้ก็ได้ โอเค สองสาม เชิดเชิดหน่อย อ่า <coughs> อยากถ่ายมุมนี้เขาถ่ายอยู่
เสกกลับแล้ว
อ่ะย้อนแสงตรงนี้ก็ได้ ระหว่างรอตรงนั้น จับคอ หันทางนี้แหละ เปิดหนึ่งจุดสอง สองสาม สองสาม มองพื้น เออค้างมาเลย สองสาม อย่างนี้ มองไปงั้น สองสาม อ่าใช่ โอเค มองไป แนวนอน เดี๋ยวนะ สองสาม มือข้างขวาขึ้นมาบังแดด ใช่ ฟ้าไม่ฟ้าให้ฉันเลยเอาพิงนี่หน่อย โอ้มีแต่ขี่นก พิงแล้วมือบัง ระวังคลี่ <laughs> อืม อย่างเงี้ย อ่าสมมติว่าอย่างนี้ก็ได้ อ่าใช่เหมือนเหมือนเราเอาศอกวาง สองสาม มันจะเป็นวิวป่าขยับมาอีกก็ได้ เฮ้ยสูงได้อีกมาอีก มือข้างขวาหันมา เอากว้างๆกัน สองสาม โอเค โอเคตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับลงคลิปในรอบสองปีเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกถ้าไม่ขี้เกียจตัดเจอกันบ๊ายบาย